<sighs> Okay, here we go. Focus. Speed. I am speed. One winner, 42 losers. I eat losers for breakfast. Breakfast. Maybe I should.
ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผม สุดหล่อภูมือระเบิดเช่นเดิมนะครับเช่นเคยเช่นเดิมที่อะไรก็ไม่รู้วันนี้อยู่กันที่ อพาร์ตเมนต์ของผมเองครับไม่ใช่นี่อยู่กันที่ร้านช่างตุ้มพัทยานะครับก็วันนี้จะพามาดูอัปเดตเวฟ125ไฟเลี้ยวกระบังลมสีแดงของเรานะครับ ก็วันนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีส่งสติกเกอร์มาให้แปะนะครับคือร้าน ฮักสติกเกอร์ดีไซน์ขอนแก่น วันนี้จะเป็นลายแม็คควีนนะครับเป็น เวฟ125คันแรกและคันเดียวของประเทศไทยตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดู นี่คนดูพวกมึงว่ากูแอคไหม อยากเดี๋ยวเอาแม็คควีนไปเสิร์ฟเขียวอีขอนแก่นรอเลยเนาะ ไหนแบบมันวะ แบบนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนก็นี่นะครับจากอันเก่าเป็นลายนี้จากคลิปที่แล้วที่พาไปดูนะครับ วันนี้ก็จะมาพาดูตั้งแต่วิธีการติดตั้งแล้วก็ ถ่ายให้ดูตอนแปะเสร็จว่ามันจะแบบโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายแค่ไหนนะครับ ก็ส่วนใครอยากดูอัปเดตอะไรแต่งรถคันนี้นะครับ ไม่มีเพราะว่าไม่มีตังค์แต่งไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลย วันนี้ก็มีเขาผู้ใหญ่ใจดีส่งสติกเกอร์มาให้นะครับ ถ้า หาสติกเกอร์ดูอยู่ก็ขออีกรอบนึง อยากได้ลาย Hot Wheels ครับ แม็คควีนดูเหมือนจะไม่ work ขออีกรอบนึงได้ไหมพี่อยากได้ลาย Hot Wheels ที่เป็นลายไฟอ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดชุดนี้กันก่อนนะครับ หรือไม่ EP หน้าอาจจะเปลี่ยนชุดสีเป็นสีขาว ต้องมารอชมกันครับเดี๋ยวอย่างแรกมาฝั่งนี้ครับแล้วก็ อย่างแรกนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนลายรถนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำคือลอกสติกเกอร์ทิ้ง ไม่ได้เหลือด้วยแต่เบื่อบ่อย นี่ก็เป็นสติกเกอร์แท้เบิกนะครับ เชี่ยแกะยากจัด ก็เดี๋ยวตัดไปตอนแกะเสร็จแล้วก็ตอนที่เริ่มติดตั้งแผ่นใหม่เลยก็ได้ครับคนดูเพราะว่ากูจะให้ตากล้องมาช่วยแกะ แม่งเหนียวจัด ไว้เจอกันครับผม นะครับแกะสติกเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แอคไหมคนดูกูว่าแบบนี้แม่งสวยกว่าแบบมีสติกเกอร์อีกไอ้เหี้ยดูดิ นี่ครับเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูแบบ หรือว่าเราไม่ต้องแปะวะทุกคนแบบนี้โคตรสวยอะแบบไม่มีลายอะ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนแปะเลยนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็พาออกไปรีวิวไป แอคเล่นนิดนึงตอนแรกว่าจะพาไปขับเล่นแต่ว่า คันเร่งเราแม่งกลายเป็นคันเร่งบลูทูธเฉยเลย อ้าวไอ้เหี้ยแป๊บนึง ไปจอดโชว์ที่งานแล้วมันมีคนมาบิดเล่นอ่ะดูดิคันเร่งขาด เนี่ยครับ ใครสนใจก็ ทัก inbox มาได้นะครับมีขายนะครับ ตอนแรกว่าจะแจก แต่ไม่เอาแล้วไม่มีตังค์ขายดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันตอนแปะนี่ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ลายก็ประมาณนี้ เหนื่อยมากทุกคน เมื่อกี้ผมไปเซเว่นมาครับนี่ เจ้าตัวดีของทุกคนนะครับ คันรถไฟฟ้าที่ทุกคนถามหานะครับแม่งเล่นกูแล้ว ไปยุไปเซเว่นแบตหมดไอ้เหี้ยกูเข็นมาโคตรไกล เหนื่อยมากนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งขวาครับ สติกเกอร์ลายแม็คควีนของเราติดตั้งโดยช่างตุ้มทุบหมอยนะครับ นี่นะครับคนนี้ เอาไดร์เป่าผมมาแล้วนะครับจะเปิดร้านเสริมสวย นี่ครับก็จะเริ่มจากชิ้นเล็กๆที่มันแปะง่ายๆก่อนนะครับ จะได้ทำไปใจเย็นไปนะครับเพราะว่าถ้าแปะชิ้นใหญ่น่าจะหัวร้อน นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ก็จะมีฉีดเป็นสเปรย์น้ำนะครับเพื่อให้มันอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็เอาไดร์เป่าให้มันเหนียวนะครับไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้อะไรเลยทุกคนเหม็นไหม้มากครับ นี่ครับเย้อย่างตึงเลยไปแค่นี้ก็ตึงละ ใครอยากให้ผมทำคลิปแบบเอาไปขับเล่นคลิปหน้าเดี๋ยวจัดให้นะครับ อันนี้พามาดูก่อน เชี่ยเหนื่อยว่ะ คนดูแค่นี้แต่ผมเหนื่อยแล้วเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จเลยเฮีย ไปเจอกันครึ่งวันแล้วนะครับคนดู จะพาไปดูครับคืบหน้าใกล้เสร็จแล้ว แบบดูดิเห็นแค่นี้มันก็ร้องแล้วแบบ I am for speed อย่างเงี้ย I am speed ครับ นี่ครับไปครึ่งคันแล้ว ช่างตั้งใจแปะมาก เนี่ยครับของเล่นสุลต่านครับผม ของเล่นเป็นแสนแต่กินข้าว60 บาท เป็นไงบ้างครับช่าง
อยู่ใหญ่ชิบหาย
ติดยากชิบหายอะ
ทุกคน สุลต่านจะแย่งข้าวหมากินอยู่นะครับ
นี่ครับ คนเอาเฮียแบตเตอรี่อ่อนเฮียเลยนะ นี่ครับคนนี้ครับคนนี้รอผมเลยนะผมขึ้นไปนะขอนแก่นอะ เอาแม็คควีนไปกินซามูไรหน่อยเว้ย เชี่ยเพิ่งโดน59เขาแดกจะไปใส่กับ67เขา
อะไรนะ
โดน59เขาแดกจะไปใส่กับ67เขา
ท้ายจรวดนะ
เนี่ย นี่ โคตรเท่อะ ให้ดูครับอันนี้ก็เป็น อ่านไม่ออกอะ ก็เป็นลายไฟนะครับ ก็เป็นเนี่ยลาย 95 นี่ชื่อน่าจะชื่อสนามที่แม็คควีนไปกวาดแชมป์มาครับ แล้วก็นี้ฮักสติกเกอร์ คือร้านที่ทำมาให้เราครับ หน้านี้ก็จะเป็นลายไฟ แล้วก็จะมีเป็นข้างหลังครับเป็นเลข 95 ครับ ก็ นี่ก็เหลือฝั่งซ้าย นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นพวกชิ้นเล็กที่แปะตรงบนไฟเลี้ยวหน้านะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวอีกทีนึงก็ตอนเสร็จละ เสร็จ อันนี้เราทำกันตั้งแต่เช้านะครับ 7 โมงเช้า ตอนนี้บ่าย 2นี่ครับดูหน้าเพื่อนกู เดี๋ยวเราดูช่างตุ้มแปะหน่อย พูดแต่รถแม่งแดงทั้งคันเลยพอแปะ นะครับ เราดูตอนเก็บขอบ ใครที่อยู่แถวนี้นะครับ พัทยาหรือว่าใกล้ๆอยากติดสติกเกอร์ก็เข้ามานี้ร้านช่างตุ้มได้นะครับ
แพงชิบหาย
รับแปะรับติดตั้งสติกเกอร์นะครับ
ไม่รับ
สำหรับคนที่มีอยู่แล้ว ไม่รับหรอรับหน่อยเถอะหางานให้นะ สำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เข้ามาให้แปะได้แต่ส่วนคนที่ยังไม่มีก็ทักผมมา ผมจัดหาให้ได้นะครับ แต่ว่าไปแปะเอง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เอาประมาณนี้ครับทุกคนไว้เจอกันตอนเสร็จตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อน ลายแม็คควีนนะครับ เหลือข้างหลังนี้เป็นสีดำไว้ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตรงนี้ยังเป็นสีดำอยู่ ตังกูไม่พอ ตังกูมีแค่นี้เขาเลยทำมาให้แค่นี้จบปะ ล้อเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็น พูดไปยังวะ เดี๋ยวตอนเย็นออกไปถ่ายรูปเล่นข้างนอกครับ เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปให้ดู ก็เดี๋ยวใส่รูปภาพให้ดูครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้ มีชิ้นนี้นะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปผมอ่านไม่ออกก็จะ มีชิ้นนี้นะครับ
ความไหมดิสตาร์ทไม่ติด
นี่ครับ แล้วก็มีเป็นเลข 95 แล้วก็พวก
ความไหม
น่าจะพวกสนามที่แม็คควีนไปล่าแชมป์มานะครับ แล้วก็ฮักสติกเกอร์เป็นคนออกแบบและจัดการให้ผมนะครับ ก็ประมาณนี้ เจอกันตอนเย็นครับ ก็นะครับมาต่อจาก เมื่อวานนะครับพอดีทำเสร็จแล้วกลับมาหลับไอ้เหี้ยอดถ่ายต่อเลยครับ ก็นี่ครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานที่ดูชมเจ้าแม็คควีนของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูก่อนนะว่าที่แปะไปมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเป็นนี่ บังลมขวานะครับบังลมซ้ายขวา เป็นลายไฟแล้วก็เป็นเนี่ยพวกภาษาอังกฤษพวกเนี้ยครับ ก็จะมีเป็นบาโคน่าลายไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนสอบถามสงสัยมาอีกว่าตรงกลางเนี่ยมันไม่มีหรอ มันไม่มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีหรอก มันอาจจะมีแต่งบกูน้อยเลยได้แค่นี้นะครับ ผมเลยแปะเป็นช่างตุ้มพัทยานะครับ แล้วก็บังแจ๊สแมะรูแทนนะครับ ต่อมาก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ มันมืดอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับทุกคน แล้วก็นี่ทีเด็ดภูมิใจนำเสนอนะครับ ปัจจัยหลักในการทำ YouTube ของผมครับ นี่ชื่อว่าสาคูนะครับ หมาผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาถ่ายหมาบ้างดีกว่าไอ้เหี้ย แล้วก็ ประมาณเนี้ยทุกคนส่วนพวกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมถ่ายเป็นรูปภาพไว้ อาจจะขึ้นให้ดูท้ายคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูว่ามันเสร็จแล้วนะครับ เมื่อวานลืมถ่ายให้เพราะว่าหลับนะครับ สำหรับใครที่ชอบแม็คควีนนะครับ หรือว่าชอบรถคันนี้หรือว่า ชอบผม หรือว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องภูมือระเบิดด้วยนะครับ แล้วก็ กูจะ 5,000 sub แล้วสปอนเซอร์ไม่มีสักทีว่าไอ้เหี้ยกูถ่ายมาเนี่ยประมาณ 20 คลิปอะตังตัวเองหมดเลย แบบสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สปอนเซอร์เป็นแบบโฆษณาหรือว่าส่งของพวกเนี้ยมาให้รีวิวหรือว่าอะไรก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
<sighs> Okay, here we go. Focus. Speed. I am speed. One winner, 42 losers. I eat losers for breakfast. Breakfast. Maybe I should have had breakfast.
Always at first, call me Lightning McQueen. I'm feeling so angry, like Lightning McMean. I'm feeling so fresh, just like Lightning McQueen. I never do drugs, I ain't Lightning McFeed. Run it up, run it up, run it up, just like the piston cup. Tell me stop winning, but I never win up. This is a skill, never any luck. Yeah. Lightning McQueen, and I'm going so fast. You cannot touch me, and I'm never past. I'm done with that hoe, I leave her in the past. Causing vibrations when I hit the gas. Zoom, zoom, zoom.